บิ๊กตู่ถามกลับแล้วย้ายไหมล่ะผู้กำกับสน.ทองหล่อ หลานเขยลุงป้อม หลังถูกถามว่ากระทบภาพรวมหรือไม่เพราะเป็นหลานรัฐมนตรี ปมคริสตัลทองหล่อคลัสเตอร์แพร่ โรคระบาดนะครับนายกก็ ตอบว่าย้ายไหมล่ะก็ย้ายแล้วหลานลุงป้อม แต่ทำไมทุกวันนี้ยังไม่สามารถจับตัวเจ้าของ ผับตัวจริงเห็นในข่าวเขาบอกแถวแถวทองหล่อเนี่ยมันขออนุญาตเปิดสถานบริการไม่ได้ ตำรวจบอกให้ลองไปถามเขตดู นะเขตก็ขึ้นอยู่กับใครอ่ะกรุงเทพมหานครไปถามดูสิ ว่าเขาได้มีการอนุญาต ให้เปิดสถานบริการหรือเปล่าตำรวจเห็นข่าววันนี้เขาว่าอย่างนั้น นะครับเขาว่าอย่างนั้น นะมันเปิดไม่ได้แต่ทำไมมันเปิดได้ตั้งนานนะแล้วทำไมตำรวจยังไม่สามารถจับกุมตัว เจ้าของผับได้เห็นมีรายงานข่าวจากไหนไม่รู้จริงเท็จนะเขาบอกว่าอะไรวงจรปิด ในผับ ดังสองแห่งมันเสีย ทำไมมันเสียนะ นะครับ ไม่เข้าใจนะ เวลาเกิดคดีความสำคัญคนดังๆนักการเมือง นะวงจรปิดเสีย ไม่เสียก็ลืมเสียปลั๊ก ไม่ลืมเสียปลั๊กก็เป็นไง ย้ายเซิร์ฟเวอร์หนี เช่นที่8 ริ้วสสพรรครัฐบาลต่อยอาจารย์ที่ราชภัฏ8 ริ้วบ้านผม ในร้านอาหารชื่อดังกลางเมือง8 ริ้วแต่ปรากฏว่าอะไรเซิร์ฟเวอร์วงจรปิด โดนถอดไป นะ ผับที่ทองหล่อวงจรปิดเสีย นะวงจรปิดที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตีกัน ลืมเสียปลั๊กนะครับนี่นะครับนี่คือประเทศเรา อะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้ตัวเองรอดคดีได้มันทำได้หมดไม่ได้คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษ นะไม่ได้คำนึงถึงบาปบุญคุณโทษขอให้กูรอดกูหลุดคดีก็พอแล้วพี่น้องในบ้านเรามันลำบาก นะ เพนกวินวันนี้นายกเรียกคุณเพนกวินเผยห่วงสุขภาพหลังจากอดอาหารเพราะยังไงก็คนไทยด้วยกัน นะ ห่วงสุขภาพเพนกวินนายกบอก ก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวเพนกวินมาตรา 112ก็ดูกันต่อไปว่าจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไหมตอนนี้ก็อดอาหารหนักแล้ว นะครับหลายๆคนก็บอกว่าให้เลิกอดอาหารหรอก นะกลับมากินข้าวกินปลาดีกว่า นะครับ แล้วทนายทนายก็ถอนหมดเลยก็จะเอาอะไรไปสู้คดีทนายความบอกว่าต้องติดคุกไม่ต่ำกว่า50 ปีโอ้โหติดนานนะ50 ปี นะครับก็ดูกันต่อไปว่าจะติดคุกจริงไหม นะครับก็มีหลายเรื่องหลายราวนะครับ ว่ากันไปเรื่อยๆ นะมีอะไรบ้างครับน่าสนใจนะ นะพจน์นะถอนฟ้อง นิกวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเองเป็นทนายให้กับคุณพจน์อานนท์ นะก็ฟ้องคดีหมิ่นประมาทจนคดีมีมูลแล้วประกันตัวอะไรเรียบร้อยแล้ว นะก็ปรากฏว่าคุณนิก นะครับดาราในสังกัด นะก็ไปยกมือไหว้ขอโทษ คุณพจน์ลูกพี่เรียบร้อยก็ไม่ติดใจเอาความครับ นะพจน์อานนท์วันนี้ก็มอบหมายให้สำนักงานผมยื่นคำร้องขอถอนฟ้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ไม่ได้ไปให้ขี้เกียจไป ให้ทนายความลูกน้องไปยื่นคำร้องขอถอนฟ้องคุณนิกคุณาทิพย์ นะครับ นะครับที่มาแฉเรื่องสัญญาเรื่องค่าตัวอะไรต่างๆช่วงเดือนสิงหาปี62ตอนนี้ก็กลับมารักกันเหมือนเดิม นะครับ นะครับแล้วก็พจน์อานนท์ก็บอกว่า ฝาก นิกว่า ถ้าจะเฟียดกับใคร นะให้ดูเบอร์ด้วยนะให้ดูเบอร์ด้วยนะครับ ก็ดีใจครับ นะครับดีใจที่สามารถ ตกลงกันได้ แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกันผมยินดีครับ นะครับนิกก็เหมือนลูกเหมือนหลานนะครับผมเองก็เป็นทนายความให้คุณพจน์ก็ พยายามเจรจาให้มันจบเรียบร้อยแล้ว นะถอนฟ้องไม่มีปัญหาอะไร คดีก็เรียบร้อยไปนะครับเพราะคดีหมิ่นประมาทไม่มีอะไรแค่ นะด่ากันไปด่ากันมาใส่ความ นะมันมาสาเหตุจากความไม่เข้าใจกัน พอไม่เข้าใจแล้วก็จะมีพวกคอยเสี้ยมคอยยุ นะคนคอยเสี้ยมคอยยุเนี่ยมันจะทำให้เกิดคดีความขึ้นมานะพอทะเลาะกันเสร็จแล้วก็ไปโพสต์เฟซบุ๊กไปอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องราวมันจะเยอะ ถ้าคุยกัน แบบคนในครอบครัวมันก็จบ นะครับมันก็จบ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ก็จบไปก็พจน์อานนท์ก็ถอนฟ้องคุณนิก เรียบร้อยไปนะฮะก็ทำงานด้วยกันต่อไป นะครับจบไป นะครับ นี่ก็อีกเรื่องนึงครับครม.เห็นชอบเพิ่มสิทธิ์โครงการเราชนะอีก 2.4 ล้านคนวงเงิน 3,000 ล้านบาทพร้อมขยายเวลาให้ถึง 30 มิถุนายน 64 นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับ นะครับ คลังแจงไม่มีเปิดลงทะเบียนเราชนะเพิ่ม นะครับว่ากันไปนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรก็ว่าไป โควิดระทึกดับอีก4รายยุคนสวนกลับคาจอ โอ้มีคนตายคนอะไรนะตอนนี้น่ากลัวนะเรื่องโควิดอะไรต่างนะพี่น้องต้องระวังครับ โกงเงินราชการติดปีครึ่ง ใส่ข้อเท้าออกมาอ่านข่าวได้ ประเทศไทยจงเจริญนี่เขาพูดถึงใครนักเล่าข่าว นะครับก็ว่ากันไปคนรักก็มีคนเกลียดก็เยอะแล้วแต่ นะครับก็ว่ากันไปฮะ แมวเอเชียถูกฆ่าโหดในอเมริกา โอ้ฟังแล้วข่าวนี้ก็ น่ากลัวนะ ครับนะขอความเป็นธรรมให้ พรสุแมวของคนไทยถูกฆ่าในอเมริกา หลังแค่พาเดินเล่นเฉยแต่กลับถูกทำร้ายทั้งครอบครัวแถมคดีความก็ไม่คืบหน้า นะครับน่ากลัวนะ เรื่องเหยียดผิวในอเมริกาเนี่ยไม่จำเป็นก็อย่าไปอยู่แล้วกลับมาสู่ประเทศเราดีกว่า อะไรจะขนาดนั้นไม่รู้มัน รุนแรงเหลือเกินนะตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook 3,500 คน นะครับ นะครับ 3,500 คนถ้าแชร์มันก็จะกลายเป็น 7,000 ทำไมไม่พูดถึงเรื่องมาตรา 33 บ้าง นะครับใครมีความรู้ก็พูดนะครับผมไม่มีความรู้นะ ไปฟังยุคนแล้วกัน คดีแป้งมันไปถึงไหนแล้วมันไม่มีอะไรคืบหน้านะแป้งมันนะ มีหนี้ 20,000 ล้านเป็นรัฐมนตรี2 ปีทำไมหมดหนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่าอาชีพรัฐมนตรีนี่มันรายได้ดี2 ปีนี่หนี้ 20,000 ล้านหายหมดเลยนะ เป็นอาชีพที่ดีมากรายได้ดีนะปีละ10,000 ล้าน ถ้าดูตามข่าวนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันทำไมหนี้มันหายไป 20,000 ล้าน ก็เป็นหน้าที่ปปช.นะ เชื่อถือได้ไหมไม่รู้ปปช.ตอนนี้ปปช.ก็ ทะเลาะกับผู้พิพากษาอยู่เพราะผู้พิพากษาก็ฟ้องกรรมการปปช.เลขารองเลขาปปช.ก็โดนอัยการสูงสุดฟ้อง เรื่องปกปิดทรัพย์สินนะมันจะเหลือองค์กรไหนที่มันพอจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ไหมครับ พี่น้องครับ อธิบดีผู้พิพากษาคนหนึ่งก็ไปฟ้อง กรรมการปปช.ว่าดูหมิ่นศาล รองเลขาธิการปปช.ก็ถูกอัยการสูงสุดฟ้องว่าปกปิดทรัพย์สิน พี่น้องครับเราจะหวังพึ่ง องค์กรอิสระได้ไหม จะหวังพึ่งไหมหรือว่า หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตอนนี้เต็มไปด้วยการทุจริตหรือไม่อย่างไร นะฟังข่าวแล้วมันก็เหมือนกับจะสิ้นหวังหรือเปล่า ถูกหัวหน้างานกลั่นแกล้งทำอย่างไรดีก็หาหลักฐานนะครับถ้ากลั่นแกล้งก็ร้องเรียนผู้บังคับบัญชา ร้องเรียนผู้บังคับบัญชาต้องมีหลักฐานนะแต่ถ้ามันเป็นคดีอาญาก็ไปแจ้งความแต่ถ้าเป็นคดีแรงงานก็ไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชา นะครับนะเราก็ไม่รู้อะไรตอนนี้มันจะหวัง เราพูดตรงไปตรงมาเราไม่ได้ใส่ร้ายนายกเรื่องจริงทั้งนั้นแหละ ถ้าอะไร ผมพูดผิดบอกเลยนะเรื่องจริงทั้งนั้นนะครับ นะครับ นะครับมีเรื่องอะไรครับวันนี้สบายๆครับ มิงออนไลน์ยึดอำนาจเพราะ อะไรตรงเนี้ยนะเนี่ยพม่าเขาจะมีการชุมนุมชุมเนิมอะไร นะครับพม่าเนี่ยก็ยิงคนเหมือนผักเหมือนปลานะครับ อาจารย์ให้คำชี้แนะ นะครับขอบคุณครับสบายๆนะครับ นะครับสบายๆนะครับมีอะไรก็ว่ากันมาวันนี้ ไม่ค่อยมีอะไรสบายๆนะครับคนดูอยู่ทาง Facebook ตอนนี้ 3,700 ถ้าท่านแชร์ไปมันก็จะกลายเป็น 8,000 นะครับ